สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนครับ เอาชีวิตของคุณกลับมานะครับ คุณอาจจะเคยมีความฝัน คุณอาจจะเคยมีเป้าหมายที่สำคัญใดๆในชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเคยผิดหวัง คุณอาจจะเคยเสียใจนะครับ แต่วันนี้ขอให้คุณเอาชีวิตของคุณกลับมานะครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราเตรียม ห้า แนวทางนะครับ ห้า แนวทางให้คุณนำชีวิตของคุณกลับมาได้อย่างที่คุณเคยใฝ่ฝันและก็ตั้งใจไว้นะครับ ขอเชิญผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกๆคนเขียนมาแบ่งปันนะครับ ว่าคุณเองอยากจะดึงชีวิตส่วนไหนของคุณกลับมา หรือคุณเคยดึงชีวิตของคุณกลับมาได้อย่างไร จากที่คุณเคยผิดหวังเสียใจ หรือเคยท้อแท้นะครับ วันนี้เราจะมาร่วมแบ่งปันกัน ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ เอาชีวิตของคุณกลับมา หากคุณกำลังจมอยู่กับความทุกข์ ตำหนิตัวเอง หรือรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ รู้สึกว่าตัวเองหมดอาลัยตายอยาก ขอให้คุณรู้ว่าชีวิตของคุณมีคุณค่า มีความหมายสำหรับใครบางคนเสมอนะครับ ชีวิตของคุณมีค่ามีความหมายสำหรับใครบางคนเสมอ ลองนึกดูนะครับว่าที่ผ่านมาเวลาที่คุณทุกข์เศร้าเสียใจหรือผิดหวัง มีใครที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ ที่คอยเป็นพลังใจให้กับคุณนะครับ คนเหล่านั้นล่ะครับ เขามองรอคอยนะครับ อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ อยากเห็นคุณมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล่ะครับ จะเป็นพลังใจ พลังชีวิตให้คุณนำชีวิตของคุณกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง เอาชีวิตของคุณกลับมานะครับ ใครอาจจะดูหมิ่นดูถูกคุณ แต่คุณอย่าดูหมิ่น อย่าดูถูกตัวเองนะครับ ใครอาจจะบูลลี่คุณ แต่คุณอย่าบูลลี่ตัวเองนะครับ ใครอาจจะเหยียดหยามคุณ แต่คุณอย่าเหยียดหยาม อย่าดูถูกตัวเองนะครับ นี่ครับ นะครับ ท่ามกลางดอกเข็มที่สวยงามนะครับ เอาชีวิตของคุณกลับมา ให้สติปัญญาให้พลังกับตัวเอง ตัวของคุณเองยังสามารถทำประโยชน์ และได้รับความรักจากคนรอบข้าง ได้รับความรักจากสังคม และที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณมีคุณค่าพอครับ ที่จะได้รับความรักจากตัวของคุณเองได้ คุณมีคุณค่าพอนะครับ เชิญชวนผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่าน ลองเขียนแบ่งปันความรู้สึกมา ไม่ว่าคุณจะย้อนมาฟังจากอนาคตกลับมาดูคลิปนี้ ว่าคุณล่ะครับ รักตัวเองในแง่มุมไหนบ้าง คุณเคยทำสิ่งไหนประสบความสำเร็จ คุณเคยพึงพอใจอะไรตัวเองมากๆ คุณเคยมีงานหรือมีการเล่น หรือมีกิจกรรมใดที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำมันได้ดี คุณชื่นชมตัวเองเหลือเกิน นะครับ ลองเขียนมาบอกเล่ากัน และวันนี้นะครับ ขอให้คุณเอาชีวิตของคุณกลับมาโอบกอดตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ความรักกับตัวเองนะครับ ตบไหล่ตัวเองเบาๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ และบอกว่า ฉันรักเธอมากนะครับ รักตัวเอง คุณสามารถจะกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองได้นะครับ ตัวคุณเองนะครับ เคยทำสิ่งใดที่คุณชื่นชมและพอใจ เขียนมาแบ่งปันกัน หรือถึงแม้คุณไม่เขียนมา ก็ขอให้คุณระลึกรู้นะครับ หายใจเข้าลึกๆ ก็นึกถึงสิ่งดีงามที่คุณได้ทำมานะครับ ไม่ว่าจะล้มเหลวผิดหวังสักกี่ครั้ง อย่าสิ้นศรัทธาในความดีงามของตัวเอง อย่าสิ้นศรัทธาและสิ้นความเคารพในตัวของคุณเองนะครับ คุณมีคุณค่าสำหรับใครบางคนเสมอ นะครับ และนี่ครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รัก เอาชีวิตของคุณกลับมานะครับ นะครับ วันนี้เตรียมมาแบ่งปันกัน ห้า แนวทาง ห้า วิธีการนะครับ ห้า วิธีการที่เราจะ นำชีวิตของเรากลับคืนมา เอาชีวิตของคุณกลับคืนมา สิ่งแรกนะครับ ชีวิตของคุณ คุณกำหนดเองนะครับ ชีวิตของคุณ คุณกำหนดได้เองเลยนะครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะฝากความสำเร็จ อาจจะฝาก ความหวังไว้กับคนอื่น แต่จากนี้ไปชีวิตของเรา เราสร้างเอง เรากำหนดเองได้ ทุกๆความเพียรพยายามของคุณ ทุกย่างก้าวของคุณที่ลงมือกระทำ ไม่มีวันสูญเปล่านะครับ อย่างน้อยๆ คุณก็ได้รับทราบกับใจของคุณเองว่า คุณได้ทำดีที่สุดแล้วในทุกๆขณะ ในทุกๆวันของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นความหวังที่คุณสร้างด้วยมือของคุณเองนั้นจะมั่นคงและยั่งยืนที่สุด นะครับ ก็ขอเป็นพลังใจให้กับ ทุกๆคนนะครับว่าเราจะ นำชีวิตของเรากลับคืนมาด้วยการกำหนดชีวิตของเราเองนะครับ นำชีวิตของคุณกลับมาครับ นะครับ ท่ามกลาง นะครับ ดอกไม้สวยงามนั้น นะครับ คุณก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตนี่นะครับ ที่สามารถกลับมาเบ่งบาน ให้ความงามความสดใสกับตัวของคุณเอง กับเพื่อนกับคนที่คุณรักและสังคมรอบข้างได้นะครับ นำชีวิตของคุณกลับมานะครับ แนวทางที่สองครับ แนวทางที่สอง จากห้าแนวทางที่เราจะแบ่งปันกันนะครับ ก็คืออะไรครับ นี่ครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน นะครับ คุณใฝ่ฝันอยากจะทำอะไร คุณมุ่งหมายอยากจะทำสิ่งดีงามไหนๆ เขียนมันลงมาเลยนะครับ บอกตัวเองทุกๆเช้าที่ตื่น แล้วลงมือกระทำ ทุกเช้าเป็นวันใหม่ที่คุณจะเด้งลุกออกจากเตียงมาทำสิ่งที่ดีงาม หรือแม้ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนที่คุณได้รับชมคลิปของเพื่อนหนุนใจอยู่นะครับ คุณสามารถบอกกับตัวเองว่าฉันจะลุกขึ้นมายืนหยัดนะครับ ฉันจะสร้างเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนของฉัน ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วเพื่อนหนุนใจจะขอเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างให้กับทุกๆเป้าหมายที่ดีงามของเพื่อนผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกๆคนนะครับ ผ่านไป สองแนวทางนะครับ จากห้าแนวทางแล้วนะครับ ในการที่จะ นำชีวิตของคุณ เอาชีวิตของคุณกลับมาให้สดใส ให้มีความสุข ให้มีความเคารพตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นำชีวิตของคุณกลับมา ถัดไปครับ แนวทางที่เตรียมไว้นะครับ มาแบ่งปัน นั่นก็คือแนวทางที่สาม นะครับ นะครับ ท่ามกลางสับปะรดสีสวยงามนี่นะครับ นะครับ ท่ามกลางสับปะรดสีสวยงาม เอาชีวิตของคุณกลับมาด้วยแนวทางที่สามที่แบ่งปันก็คือ สิ่งสำคัญกว่าให้ทำก่อนครับ เรียบง่ายและได้ผลนะครับ ไม่ซับซ้อนเลย เขียนออกมาครับ สิ่งที่อยากทำเป้าหมายของคุณมีอะไรที่จะต้องทำบ้าง แล้วคุณเลือกสิ่งสำคัญกว่าสิ่งสำคัญที่สุดทำก่อนเสมอทุกๆวัน แล้วจะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกความเชื่อมั่นของคุณกลับมา เรียกความเคารพนับถือตัวเองกลับมา โดยการทำสิ่งสำคัญกว่า ทำก่อนทุกๆวันนะครับ อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคุณเคยผิดพลาดล่วงเกินใคร แล้วคุณอยากขออภัย สิ่งนี้สำคัญกับชีวิตของคุณ โทรไปหาเขา เมสเสจไปหาเขา Messenger ไปหาเขา ไลน์ไปหาเขานะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆกัน เดินไปบอกเลยว่า ฉันเสียใจ ขอโทษ ในสิ่งที่เคยผิดพลาดมาก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแก้ไขทำคืนให้กับคนที่คุณรัก คนที่มีความหมายกับคุณ นั้นได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง หรือวันนี้ถ้าคุณเคยทำผิดกับตัวเอง โอบกอดตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วบอกว่าขอโทษนะ ที่ฉันเคยละเลยเธอ ที่ฉันอาจจะทำให้เธอผิดหวัง วันนี้ฉันจะกลับมาลุกขึ้นยืนขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ชีวิตของเธอของตัวของคุณเองนั้น มีความสุข มีคุณค่าและมีความหมาย แม้เพียงเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าคุณทำมันทุกๆวัน นั่นก็เป็นการเติมพลังใจและพลังชีวิตให้กับคุณนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สาม ข้อจาก ห้า แนวทางนะครับ ที่คุณจะนำชีวิตของคุณกลับมานะครับ นำชีวิตของคุณกลับมาเลยนะครับ คุณทำได้แน่นอน และก็เพื่อนหนุนใจจะคอยอยู่เป็นเพื่อนเคียงข้างกับคุณนะครับ ไปดูกันนะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่สี่แล้วนะครับ เอาชีวิตของคุณกลับมา ชีวิตของคุณจะไม่มีทางกลับมาอย่างสงบสุขร่มเย็นได้เลย ถ้าคุณไม่อยู่กับปัจจุบันนะครับ ทำไมล่ะการอยู่กับปัจจุบันมันถึงสำคัญมากมายนักหนา เพราะอดีตส่วนใหญ่แล้วแก้ไขไม่ได้ ถ้าเราระลึกกลับไปก็เป็นได้ดีที่สุดแค่เพียงบทเรียนให้เรานะครับ ไม่ทำผิดซ้ำ รวมทั้งสิ่งไหนทำได้ดีอยู่แล้ว เราก็เพิ่มพูนรักษาแล้วก็ต่อยอดสิ่งดีงามเหล่านั้น อนาคตที่คุณวิตกกังวลก็ยังไม่มาถึง แต่การวิตกกังวลอยู่กับอนาคตมากเกินไป ทำให้คุณเศร้าหมองนะครับ แล้วทำให้คุณเสียสิ่งดีๆในปัจจุบันไป เพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันเท่ากับคุณเห็นคุณค่าสิ่งดีที่คุณมีอยู่ในมือ ลองเขียนออกมาบอกออกมานะครับ ว่าสิ่งไหนมีคุณค่ามีความหมายกับคุณที่สุดในขณะนี้ ใครที่รักคุณที่สุด หรือคุณรักใครที่สุดนะครับ หรือคุณมีเป้าหมายความใฝ่ฝันอะไรที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จโดยการลงมือทำในปัจจุบันในวันนี้ในขณะนี้และทำมันอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน จนกว่าคุณจะถึงฝั่งฝันที่คุณมุ่งหมายไว้ หรือมีสิ่งไหนที่คุณอยากทำให้กับคนที่คุณรักที่สุดนะครับ แล้วคุณอยากจะลงมือทำในขณะนี้เลยนะครับ การกลับมาอยู่ปัจจุบันง่ายที่สุดคือหายใจเข้า ก็รู้ว่าเราหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายอ่อนโยนกับตัวเอง ก็รู้ว่าเรากำลังหายใจออกนะครับ หายใจเข้านึกถึงสิ่งดีงามที่เราเคยทำเราก็มีความสุข หายใจออกในขณะนี้นึกถึงสิ่งดีงาม สิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเอง คุณก็มีความสุข ถ้าคุณอยากฝึกฝนนะครับ การอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับปัจจุบัน และใช้ลมหายใจนั้นมาเป็นเครื่องมือที่แข็งแรงและยั่งยืนให้คุณมีความสุขแท้ ที่คุณจะอยู่กับปัจจุบันขณะได้ เข้าไปเรียนรู้ใน playlist ลมหายใจแห่งความสุขนะครับ เปิดเข้าไปที่ช่อง YouTube เพื่อนหนุนใจ แล้วคลิกไปที่แถบ playlist แล้วคุณเลื่อนไปที่ลมหายใจแห่งความสุข แบ่งปันไว้จากมหาปราชญ์ของเรา สิบหก ขั้นตอนผมได้นำมาเรียบเรียงเป็นภาษาชาวบ้าน ง่ายๆนะครับ ให้คุณฝึกฝนได้ทันที หรือถ้าคุณอยากจะฝึกสติให้กับคุณอยู่กับปัจจุบันได้อย่างยั่งยืนลึกซึ้ง ก็ได้ทำคลิปนะครับ เบิกบานกับการตื่นรู้ทุกรายละเอียดของการฝึกสติ การเจริญสติ ให้คุณได้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขแท้อย่างยั่งยืน อยู่กับบ้านที่แท้จริงของคุณ ก็คือลมหายใจและตัวของคุณเองนะครับ ก็เข้าไปได้ใน playlist เบิกบานกับการตื่นรู้นะครับ นอกจากนั้นถ้าคุณอยากจะมีพลังอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเข้มแข็งยั่งยืนเข้าไปที่ playlist เบิกบานนะครับ กับยิ้มยาวยั่งยืนนะครับ playlist ยิ้มยาวยั่งยืนจะทำให้คุณมีความสุขเบิกบานอยู่กับปัจจุบันขณะได้นะครับ และในขณะนี้นะครับ จาก สี่ ใน ห้า หัวข้อก็คือเอาชีวิตของคุณกลับมาจะพาไปสู่หัวข้อที่สำคัญที่สุดหัวข้อที่ห้านะครับ ถ้าขาดหัวข้อนี้ไปเราจะไม่สามารถนำชีวิตของเรากลับมาได้อย่างยั่งยืนเลยครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รัก นั่นคือรู้จักปล่อยวาง เราจะปล่อยวางได้อย่างไร เพราะเราเข้าใจความเป็นจริงว่าความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริงในโลกนะครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รัก ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงในโลก มือถือปีที่แล้วเขาก็ว่ารุ่นปีที่แล้วดีที่สุด ผ่านมาปีนี้มีรุ่นที่ทันสมัยกว่าพัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำได้ดีที่สุดทีละขณะแล้วปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ แล้วอยู่กับปัจจุบันนะครับ เรื่องราวต่างๆในอดีตคุณได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว หรือถ้ามันยังไม่ดีคุณสามารถแก้ไขได้ในปัจจุบัน แต่ไม่มีวันที่มันจะสมบูรณ์แบบนะครับ พอคล้อยลับหลังไปแม้กระทั่งชั่วขณะหนึ่ง มันก็มีสิ่งดีกว่าเสมอที่รอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของตัวของคุณเอง งานหรือความรัก หรือคนรอบข้างที่คุณสัมผัสเกี่ยวข้องอยู่นะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ขอให้คุณทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ ใจที่ใส ใจที่สบาย ใจที่ร่มๆนะครับ แล้วทำความดีอย่างบริสุทธิ์นะครับ ทำปัจจุบันของคุณอย่างดีงามแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นได้เลยว่า ความสุขความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยจะประจักษ์ใจคุณได้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็ในสไลด์ถัดไปนี่นะครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ นี่คือดอกไม้แผ่นเปล่า ที่รอให้คุณเขียนจารึกอักษรของคุณลงไปด้วยตัวของคุณเองนะครับ อยากจะบอกผู้ชมที่รักว่าเขียนชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะครับ นะครับ เขียนชีวิตด้วยตัวของคุณเองได้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกผู้ชมผู้ฟังที่รักว่า ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะใฝ่ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆ แต่ว่ายั่งยืน ที่นี่และที่อื่นๆ ดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชนครับ วันนี้ขอมอบดอกไม้แห่งความรักแท้ที่บริสุทธิ์ ความปรารถนาดี ความจริงใจที่บริสุทธิ์ ให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคน ให้คุณกลับนำเอาชีวิตของคุณกลับคืนมานะครับ และวันนี้เราได้คุยกันไปทั้งหมด ห้า หัวข้อนะครับ ห้า แนวทาง ให้คุณนำชีวิตของคุณกลับมา นั่นก็คือนะครับ แนวทางแรกเอาชีวิตของคุณกลับมา โดยการที่ชีวิตของคุณ คุณกำหนดเองนะครับ และข้อที่สอง มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะครับ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนของคุณเอง ข้อที่สามนะครับ สิ่งสำคัญกว่าให้คุณเลือกทำก่อนเสมอ ในทุกๆครั้งที่คุณเริ่มต้นวันใหม่หรือเริ่มต้นงานนะครับ แล้วข้อที่สี่ อยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างไร เข้าไปที่ YouTube ช่องเพื่อนหนุนใจใน playlist เบิกบานกับการตื่นรู้และลมหายใจแห่งความสุข เติมพลังชีวิตของคุณด้วย playlist ยิ้มยาวยั่งยืนกับเพื่อนหนุนใจนะครับ และหัวข้อที่ห้า ขาดจะไม่ได้ก็คือรู้จักปล่อยวาง เข้าใจนะครับว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ คุณดำได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในทุกๆปัจจุบันของคุณ และก็พอใจปล่อยวางมันได้นะครับ เพราะคุณได้ทำดีที่สุดแล้วในแต่ละขณะ และถ้าขณะนี้คุณอยู่กับเพื่อนหนุนใจมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ ขอให้คุณเป็นแบบฉบับที่ดีที่สุดเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบฉบับของคุณเองนะครับ ขอทุกสิ่งดีงามที่เพื่อนหนุนใจได้กระทำมาทั้งที่ระลึกไม่ได้ในอดีต ทั้งที่ระลึกได้ ร่วมกับความดีงามที่คุณทำมาทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน หนุนส่งให้คุณทุกผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคน ก้าวผ่านพ้น ทุกๆอุปสรรคนะครับ แล้วมีความสุขอยู่กับการทำสิ่งดีงามในทุกๆปัจจุบันขณะของคุณนะครับ และสิ่งนี้ครับที่จะเป็นพลังใจให้คุณได้นำชีวิตของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วท้ายที่สุดนี้นะครับ เพื่อนหนุนใจก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ